สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสมเด็จปรกโพธิ์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2514 มาให้ดูกันนะครับ สมเด็จปรกโพธิ์นี่หลวงพ่อสร้างไว้ด้วยกัน 3 เนื้อนะครับ วันนี้ก็มีให้ดูครบทุกเนื้อ ก็คือเนื้อผงเกสรเนี่ยฮะเนื้อผงเกสร แล้วก็เนื้อผงลายนะครับ แล้วก็มีเนื้อผงใบลาน นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีดูคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่เนื้อผงเกสรกันนะฮะ พิมพ์หน้าพิมพ์หลังจะเหมือนกันทุกเนื้อนะครับ ให้เราดูวิธีสังเกตก็คือ พระสมเด็จปรกโพธิ์ของหลวงพ่อนะฮะเมื่อเราดูด้านหน้าเนี่ย อย่างแรกเลยให้เราดูที่ขอบเลยฮะขอบพระ รอบๆเลยฮะ ขอบพระจะต้องไม่ตั้งขึ้นไม่มีคีบตั้งขึ้นนะครับขอบจะต้อง slope ลงไป นะฮะ slope ลงไป จะไม่มีคีบตั้งขึ้นนี่คือพระยุคปี 14นะฮะ ขอบจะต้อง slope ลงไป นะครับแล้วก็ตรงฐานที่ผมสังเกต ตรงฐานนี่จะมีเส้น น่าจะเป็นเส้นจากพิมพ์ฮะ มีเส้นขีดยาวๆนะฮะมีเส้นขีดยาวๆนะครับผม แล้วก็ด้านในยังพอเห็น นะฮะคล้ายๆเส้นจากพิมพ์จากบล็อกนะฮะเส้นขีด นะฮะถ้าพลิกด้านหลัง หน้าหลวงพ่อจะต้องลักษณะนี้เลยนะครับ จดจำหน้าหลวงพ่อไว้ ตัวหนังสือตัวยันก็จะต้องคมชัดนะครับคมชัด ด้านหลังเช่นกันครับไม่มีขอบตั้งนะครับด้านหลังต้องไม่มีขอบตั้ง ไม่มีคีบตั้งขึ้นมานะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อลายบ้าง นี่ครับเนื้อ ลายองค์นี้ ยัง พอมีคราบแป้งให้เห็นอยู่ นะฮะ ดูให้เราดู นะครับ ขอบทั้ง4ด้านจะต้องไม่มีคีบตั้งนะครับ ต้องไม่มีคีบตั้งต้อง slope ลงไปนะครับ slope ลงไป ไม่มีคีบหรือขอบตั้งขึ้นมานะฮะ ตรงที่ฐานเห็นไหมครับ ต้องมีเส้นทิวบางๆ เส้นทิวบางๆที่ผมใช้ดูนะครับมีเส้นทิวบางๆนะฮะ ด้านหลังก็เช่นกัน ตรงนี้ผ่านการใช้มาพอสมควรก็แต่ยังคงมีคราบแป้งให้เห็นนะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ขอบจะต้องไม่มีคีบตั้ง slope ลงไปนะฮะไม่มีคีบตั้ง นะครับตัวหนังสือก็คมชัดหน้าหลวงพ่อจะต้องแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อดำเนื้อหรือเนื้อผงใบลาน ครับเนื้อผงใบลาน เห็นไหมครับ ขอบจะไม่มีคีบตั้งนะฮะจะต้อง slope ลงไปไม่มีคีบตั้ง นะครับ แล้วก็ตรงฐานเห็นไหมฮะจะมีเส้นทิวบางๆบางฐานอื่นก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นฐานนี้จะชัดที่สุดฐานอื่นก็จะมีแล้วผมจะลองส่องให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ที่ฐานจะมีเส้นทิวบางๆ ฐานอื่นก็พอมีนะครับ นี่ครับ คราบแป้งจะต้ององค์นี้ถือว่าคราบแป้งเยอะ เดี๋ยวผมใบลานหลวงพ่อนะคราบแป้งเพียบเลย ใบโพต้องคมชัดนะครับ นี่ฮะ ขอบจะต้อง slope นะครับขอบต้อง slope เนี่ยสักครู่นะครับ ขอบจะต้อง slope ไม่มีครีบตั้งขึ้นมานะครับ ใบโพคมชัด นะครับดูด้านหลัง คราบแป้งเยอะมาก ตัวหนังสือคมไหมครับยันคมไหมครับ นะครับ ตัวหนังสือคมลึก ตรงนี้มีเศษทอง จะเป็นเศษทองที่ใช้รองพิมพ์ รองที่พิมพ์แล้วก็กดพระลงไปยังมีเศษทอง เป็นทองคำเปลวนะครับ ตรงนี้ถือว่าดูง่ายเลยถ้าเป็นเศษทองแบบนี้นี่คือดูง่ายเลยครับ ตัวหนังสือคม ดูเนื้อขาว นะครับตัวหนังสือจะคมๆหน้าหลวงพ่อต้องแบบนี้เท่านั้น นะครับ นี่ครับ เส้นขีดที่ฐานเห็นไหม นะครับ มาดูขอบตัด ขอบตัดก็จะมี รอยตัดบางๆเป็นเส้นบางๆนะครับ อันนี้มือสั่น นะครับ รอยตัดจะมีเส้นบางๆให้พอให้เราได้เห็น นะครับ ดูเนื้อ ดำนี่นะครับ รอยตัดจะมีเส้นบางๆดูด้านบน ลักษณะการตัดด้านบนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในด้านล่าง นะครับ โอเค ลักษณะการดูคร่าวๆของสมเด็จปกโพปี14ก็มีประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ มีทำเลียนแบบออกมาเยอะมากเพื่อนๆต้องระวัง ถ้าให้บอกก็คือถ้าพลิกด้านหน้านี่ให้ดูขอบไว้ก่อนเลยครับถ้าเป็นขอบตั้งๆขึ้นมาก็คือให้ระวังเลยไม่ต้องดูอย่างอื่นต่อนะครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมและท่านใดที่ต้องการส่งภาพมาขายก็แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ